รอพ่อน้องบริสขึ้นเวทีทุกเวที ก็ ฝากอุดหนุนบัตรด้วยนะครับเป็นงานผมเอง แต่บางทีถ้ารู้จัก จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้เพจค่ายเนาะ เราพูดอะไรเรามาพูดเรื่องงานเราเราถ้าเป็นช่องส่วนตัวบอสบอสจะพูดเรื่องส่วนตัวบอสจะพูดเรื่องนั่นนี่นู่นตลกโปกฮาแล้วแต่ถ้าเป็นช่องงานอันนี้บอสจะพูดเรื่องส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดช่องอันค่ายบอสจะพูดเรื่องค่าย แต่เกิดช่องส่วนตัวถึงส่วนตัวอันนี้คือช่องค่ายจะพูดถึงเรื่องงานค่ายงานที่เกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกเราจะไม่พูดถึงงาน เพื่อนฟิเลียนบ้าๆบอไม่เอาอันนี้พูดถึงว่าบริบทของงานแสดงเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราตรงนี้ ถ้ารู้จักจังหวะจังหวะในการคอมเมนต์ถามหาคนนั้นคนนี้ก็ บอกเรื่องค่าย บอกเรื่องงานบอกเรื่อง การแสดง ต้องแบ่งออกไปที่เรามองคันคอยบอกเรื่องช่องข่อยส่วนตัวข่อยก็จะไปบอกเรื่องส่วนตัวข่อยข่อยก็บอกพื้นที่มันลำจำใจข่อยคืออย่างหมู่บ้านนี่ไลฟ์เมื่อวานไลฟ์สามชั่วโมงช่องเพื่อนฟินแลนด์ TikTok ส่วนตัว อืมแต่ในช่องค่ายก็ ก็ควรพูดเรื่องค่ายเนาะต้องจากกาลเทศะหน่อยบางที เพราะ เอฟ ซี บางคนเขาก็ไม่ต้องการที่จะรู้เรื่องส่วนตัวเพื่อนฟินแลนด์ถ้าผมไลฟ์ค่ายแสดงว่า เอฟ ซี ของศิลปิน เข้ามาฟัง เอฟ ซี ของ ซีแกมยูลิโอคือตรงนี้จะเป็นเรื่องของตรงนี้ ถ้าเรื่องส่วนตัวก็ค่อยไปอีกช่องหนึ่งก็ได้มันจะเป็นแบ่งกัน มันจะเป็นแบ่งกันไหม มันนึกออกบอกว่าอันนี้ช่องค่ายจะไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเกิดเรื่องส่วนตัวก็จะ ประมาณช่องเพื่อนฟินแลนด์ TikTok เพื่อนฟินแลนด์ Facebook ที่ติวุฒิบาลุน เนื้อวะ แต่อันเนี้ย ผมไม่อยากพูดส่วนตัวเยอะเพราะอะไรมันเป็นช่องค่ายที่ ที่คนติดตามเป็นส่วนส่วนกลางส่วนมากอาทิเช่น แฟนคลับทั่วไป แฟนเพลงทั่วไปที่จะไม่ใช่ ฉันมาดูช่องค่ายเพลงโตเกียวฉันไม่ได้อยากอยู่เพื่อนฟินแลนด์ฉันอยากอยู่ซีเกียมฉันอยากอยู่ยูริฉันอยากดูลีโอจังอยากดูครูจูนนี่อยากดูกล้วยอยากดูแม่ แม่ดอกรักจัง ก็สิไหม มันเป็นอย่างนั้นเถอะพี่ อันนี้ตรงนี้นะนี่มันเป็นช่องหลักมันเป็นเหมือนช่องทีวีที่ทุกคนรวมมาอยู่ตรงนี้ที่เขาไม่ได้แปลว่า อยากดูผู้ใหญ่ฟินแลนด์แต่ว่าอยากฟังเรื่องผู้ใหญ่ฟินแลนด์เล่าถึงใครบ้าง คนในค่ายนี่คือกาลเทศะที่ถูกต้อง แบ่งแยกชัดเจนในการ อ่าสื่อโฆษณา ในการ present ในการ บอกเล่า เออ จะไม่พูดถึงตึงดึงดึงเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้อินอะไรกับเพื่อนฟินแลนด์มากเขาอาจจะอินกับลูกๆในโตเกียว เดี๋ยว ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันก็จะเป็นตีมันก็จะเป็นตีกันนั่นสิบางคนก็มาถามฟังเรื่องอัน เวทีคือต่างซาแท้ บอสบิ๊กจัดงานอยู่ไหนแน่ มีงานอะไรยังไงอัปเดตงานถึงอยู่เลิกไหลบางงานเดือนไหลอะไรอะไรอย่างนี้ เออไปแบบนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาอยากฟังว่า อ่า เพื่อนฟินแลนด์ อันนั้นอันนี้นะอันนี้นะอยู่นะบางคนเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมเข้าใจบริบทของทุกๆคนดิ ผมเลยเข้ากับทุกคนได้ อืม จะไม่มานั่งพูดเรื่องส่วนตัวเพื่อตรงนี้เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของเรา พื้นที่ของเราคือช่องผู้ยานฟินแลนด์ ที่จะพูดบ้าๆบอๆจะพูดถึงของตรงนี้ได้ เออ อันนี้ต้องพูดแบบเป็นการเป็นงานหน่อย
นั่นคือคำวิงวอน นะครับ คำขอร้องขอความร่วมมือ จากบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับในอิริยาบถ ถ้าเกิดเพิ่นไลฟ์สด บนเพจ ของทางค่ายนะครับซึ่งเป็นเพจทางการ เพิ่นอธิบายชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับเพิ่นขอความกรุณาขอความร่วมมือ บ่ต้องถามถึงผู้นั้นผู้นี้ นะครับ ที่นอกเรื่อง นะครับจากประเด็น นะครับที่เพิ่นกำลังนำเสนอ บอกเล่าเรื่องเล่าความเกือบคืบหน้าความเป็นไปเป็นมา ของ นะครับผลงานของค่าย และก็ แผนงานของค่าย รวมถึงนะครับ บอกข่าวแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี ว่าศิลปินคนไหนจะมีผลงานเพลง อาจจะมีโชว์อะไรบ้าง รวมถึง นะครับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามแต่นะครับไล่ตั้งแต่คอนบอย ทีมเวที นะครับช่างแต่งหน้า แดนเซอร์รวมถึงตัวศิลปินอันนี้ นะครับเฮาถึงเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกกล่าวเพิ่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับเรื่องไม่บ่ดังบ้าง โชว์นั้นไม่ดี นะครับบนเวทีเป็นอย่างไรศิลปินคนนั้นศิลปินคนนี้ทำอะไรอยู่นู่นเนี่ยเฮาถามได้ครับ นะครับที่เป็นการเป็นงานแต่ ที่นอกเหนือจากประเด็นเรื่องการเรื่องงานบอสบิ๊กก็อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับเพิ่นขอความร่วมมือบ่ต้องไปถามหาคนนั้นบ่ต้องมาคอมเมนต์บอกถึงคนนี้คนนั้นหายไปไสเป็นแฟนกันเหรอด้วยนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันบ่เกี่ยวกับงานบอสบิ๊กเพิ่นก็ขอร้องนะครับให้รู้จักกาลเทศะให้รู้จักช่วงเวลาที่เข้ามา แต่ถ้าอยากทราบ เรื่องส่วนตัวนะครับเพิ่นบอกเลยชัดเจนครับ TikTok เพิ่น เข้าไปถามได้เต็มที่ เพจนะครับทิติวุฒิวารุณเข้าไปถามได้เต็มที่เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เข้าไปถามได้เต็มที่เพราะอันนั้น เป็นเพจส่วนตัวของเพิ่นครับคุยเรื่องส่วนตัวกันได้แบบช่ำๆเลยนะครับ Exclusive เพิ่นสิส่วนเว้าตลอดเวลานะครับฉะนั้นแล้วถ้าเป็นเพจทางการนะครับอย่างเพจของค่ายนะครับเพิ่นก็ขอความร่วมมือวิงวอน นะครับจะถามถึงเรื่องอื่นนอกเหนือจากงานนะครับ ถ้าเฮาไปคอมเมนต์ถาม เออมื้อนี้แสดงอยู่ไส เออ มีไผไปแน่ เอ่อเล่นจักชั่วโมงจังสี่บัตรราคาเท่าใดดูเดียวนะถามได้ครับถ้าเกี่ยวกับการกับงานเพิ่นบ่ว่าแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ ก็ขออภัยได้หลายครับในการที่เพิ่นสงวนไว้นะครับเพิ่นก็สิบ่ตอบเพิ่นก็สิ บ่เว้าเรื่องอื่นนอกเหนือจากสิ่งที่เพิ่นนำเสนอ นะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทางค่ายเพิ่น บอกเล่าเรื่องเล่า ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการทำงานของค่ายนะครับฉะนั้นแล้วการที่มาคอมเมนต์นอกเหนือจากนี้ เพิ่นผู้วิ่งบอนเพิ่นขอร้องหลายๆครับ ให้เป็นการเป็นงานนะครับงามเล่นเพิ่นเล่นนะครับบอดวิกงามทำงานเพิ่นก็คือทำงานฉะนั้นแล้วเฮาเป็น เอฟ ซี เฮาต้องฮู้จักแบ่ง นะครับ ว่าเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่บน แพลตฟอร์มหยังเพจใดนะครับถ้าเพจเป็นทางการเพจเรื่องการเรื่องงานอย่างเพจ ของค่ายดิ เอฟ ซี หวังว่าสิเข้าใจนะครับบ่ต้องไปถามหาคนนั้นคนนี้เป็นแฟนกันกับคนนี้หรือเปล่าลูกนั่นลูกนี่นะครับบอสบิ๊กเพิ่นบอกชัดนะครับบางเทื่อ บางคนเขาก็บ่ได้อินนำเพิ่นนะครับบางคนเขาก็อยากมาทราบความเคลื่อนไหวของศิลปินผลงานเพลงข้อบกพร่อง แล้วก็ พร้อมที่จะ คอมเมนต์ ติเตือน หรือบอกกล่าวเรื่องราวปัญหาต่างๆให้บอสบิ๊กได้รับทราบนั่นนะครับคือจุดประสงค์จุดเป้าหมายของเพิ่นในการที่เพิ่น ได้ขอร้องขอความร่วมมือครั้งนี้ผมก็เลยนำมาบอกกล่าวมาขยายข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ทราบถึงประเด็นที่เพิ่นเว้านะครับที่จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวบนเพจของทางค่ายนะครับขอความร่วมมือ เอฟ ซี ได้หลายหวังว่าจะเข้าใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผมก็เลยนำมาขยายความนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ